ทุกคนเคยเป็นกันไหมเชื่อว่าแหละใครหลายๆคนในนี้จะเคยเป็นที่ว่าสมมติว่าเรามีเพื่อนเป็นกลุ่มมีกลุ่มเพื่อนของเราแต่แบบว่าเรามักจะถูกลืมถูกเมิน ถูกแบบว่าถูกเตะตลอดเลย ถึงแม้ว่าอยู่กลุ่มเดียวกันแต่สมมติว่าเวลามีงานที่จะต้องแบ่งกลุ่มหรือต้องจับกลุ่มหรือต้องทำอะไรสักอย่างที่มันจำกัด จำกัดจำนวนคนอ่ะสมมติว่ามี7คนแล้วเขาให้เอาแค่6คนอ่ะเราจะเป็นคนที่7ที่โดนถีบออกที่โดนลืมที่โดนเตะออกแบบไม่มีใครสนใจตลอด เคยเป็นกันไหม พี่อยากให้ทุกคนจำไว้ว่าหนึ่งคือบอกกับตัวเองไว้ว่าเฮ้ย ไม่มีพวกนั้นเราอยู่ไม่ได้เลยเหรอ พี่เชื่อว่าทุกๆครั้งที่เราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้พอคือมันถ้าเราอยู่ในกลุ่มเพื่อนกลุ่มเดิมๆอ่ะ แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์แบบเดิมมาเรื่อยๆอ่ะมีจับกลุ่มมีเลือกที่นั่งอย่างเงี้ยมันก็มีเรื่อยๆแล้วมันก็รู้สึกแบบความรู้สึกทุกอย่างมาปนกันว่าแบบว่า เจ็บใจน้อยใจโกรธเกลียดไม่ชอบรู้สึกแย่ อะไรทุกอย่าง บางทีมันไม่ใช่ความผิดของเราแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของเพื่อนด้วย แต่ให้ทุกคนจำไว้อย่างที่พีทบอกว่า เราอยู่ได้โดยไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนกลุ่มนั้นเราที่พีทเคยทำคำคมคำหนึ่งไปแล้วคนก็ชอบกันมากเลยคนแชร์เยอะมากที่ว่า ถ้าเราไปอยู่ในที่ที่เราไม่มีค่าอย่าไปอยู่เพราะเราทุกคนมีค่าในแบบที่เราเป็นเราทุกคนแบบมีค่าของเราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องไปอยู่ที่ คนเมินเราไม่ใส่ใจเราแล้วก็แบบเรียกเราเฉพาะเวลาคนไม่ครบหรือเรียกเราเฉพาะเวลาที่เขาเหงาเขาเบื่ออะไรเงี้ยเป็นตัวสำรองไม่ต้องไปเป็นตัวสำรองให้ใครโอเคป่ะเป็นตัวของเราแล้วก็อยู่ของเราบางทีเราก็แบบว่าถอยตัวออกมาก็ได้อย่างที่พีทบอกไม่จำเป็นต้องไปแบบไปคุกคีไปตลอดเพราะถ้ายิ่งอยู่แล้วแบบรู้สึกแย่ทุกครั้งเขาไม่สนใจเราเราพูดอะไรก็แบบว่าเหมือนเป็นเสียงลมผ่านไปไม่มีใครฟังเงี้ยก็อย่าไปอยู่ถอยออกมาแต่จำไว้นะ ที่พีทบอกว่าให้ไปอยู่ในที่ที่เรามีค่าเนี่ย มีค่าแบบมีค่าจริงๆนะไม่ใช่มีค่าแบบอบายมุขยาเสพติดอันนั้นไม่โอเคสุดๆนะไม่เอาเด็ดขาดเลยนะอย่าหาทำ อย่าหาทำ โอเค พัฒนาตัวเองแบบว่าถอยตัวเองออกมาไม่รู้จะทำอะไรพัฒนาตัวเองไม่รู้จะทำอะไรอ่านหนังสือไม่รู้จะทำอะไรออกกำลังกายไม่รู้จะทำอะไรดูคลิปที่มีประโยชน์จริงๆถอยตัวเองออกมาแล้วเราจะรู้ว่าสักวันหนึ่งที่เราเติบโตไปเราจะแบบว่าก็พวกนั้นก็จะแบบ เหมือนเป็นจุดเล็กๆที่ผ่านมาในชีวิตเราแล้วแบบ ทำไมฉันต้องไปรู้สึกแย่กับอะไรพวกนั้นด้วยวะ จริงไหมโอเคพี่อยากให้ทุกคนสตรองเข้าไว้โอเคไหม พี่อยู่มาจนถึงวันนี้พอพี่ก็สตรองพี่ก็ผ่านอะไรมาเยอะมากจำไว้ว่าเราสตรองไปเถอะแล้วถ้าเราผ่านอะไรมาได้อะมันเหมือนชีวิตเราเดี๋ยวมันจะมีรางวัลสักวันหนึ่งเองเชื่อพีทแล้วก็ บางทีก็คบแบบรักษาน้ำใจไว้ก็ได้แต่อย่าไปฝากทุกอย่างอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเขาไม่นี่เราอีกแล้วเขาไม่นี่เราอีกแล้วอย่าไปเครียดเพราะเราเครียดไปแล้วเขารู้สึกอะไรกับเราไหมเพื่อนอีก7คน8คน6คนที่เหลือเขาก็ไม่รู้สึกอะไรมีแต่เราเครียดแล้วเราทำร้ายตัวเองจำไว้ว่าอย่าไปรู้สึกแย่ฉันอยู่ของฉันได้ I don't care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  จำไว้บ๊ายบาย